อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุธันตังคลีเมขลังอุทิตโครสเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยชิตสัมภราติงโครัมปนาระวกมาคมทาทยาคังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิลิงขชวรังอติมาทภูตังทาวังคิจักกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเกตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาระวันตังเอเทพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานกัตถมุทรังอิวะคาภินิยาเจนจายโทนทวจนังชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตเอโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโทคาหเทเทพุชเคนะสุทัทหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนตินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย